สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ 13 มีนาคมปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 3 กับ 7 5 กับ 1 เนาะ 30 31 35 37 39 9 มา 70 71 73 75 79 51 53 57 59 13 15 17 19 เนาะ 139 579 31 315 317 เนาะ 379 519 นะ จับหันเอานะคะ ต่อไปพิเศษ 5 กับ 8 6 กับ 9 80 81 82 85 89 51 52 56 58 59 582 693 489 591 เนาะ 680 682 688 นะคะ 591 593 597 เลขคู่เลขคี่นะ ก็ขอเป็นเพื่อนทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปปกติ 8 กับ 1 9 กับ 2 ปกติกับ VIP มันจะมาแนวทางคล้ายๆกันเด้อ 80 81 82 85 86 89 90 91 92 95 96 98 926 281 928 581 เนาะ หรือจะจับคู่เอาก็ได้นะ 81 82 89 12 18 19 91 92 98 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไป VIP 3 กับ 8 6 กับ 1 30 31 35 36 38 80 81 83 85 86 183 368 168 แล้วก็ 216 นะคะ จับคู่ก็ 31 36 38 เนาะ 13 16 18 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อ เน้น 318 นะ อีตัวนี้เลข 8 เด้อนี่ 813 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเนาะ อันไหนที่เหมือนกันก็จดไว้ก่อนเด้อ ต่างกันก็เพิ่มเข้าไปนะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้เนาะ